Been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Legendary! An ally has been defeated. Double kill! Your team has destroyed a tower. An ally
เติมเกม ยี่สิบสี่ เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของไทย ด้วยระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายและรวดเร็วที่สุด มาพร้อมกับส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับทุกค่ายเกมออนไลน์ ไม่พอเท่านี้เรายังจำหน่ายบัตรเติมเกมที่ถูกที่สุดณตอนนี้ หากสนใจคลิกลิงก์บนโปรไฟล์ได้เลย เติมเกม ยี่สิบสี่ ให้คุณฟินทุกการเติมเกมได้แล้ววันนี้
เอาเลยฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็อยู่กันในเกม rov กันอีกแล้วนะเพื่อนมาครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นในด้านฮีโร่อย่าง Hayate หนึ่งใน carry สุดโกงนะครับ ที่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ได้โกงเท่าเมื่อก่อน แต่ก็ยังพอเล่นได้นะครับ เหตุผลที่มันไม่ได้โกงเหมือนเมื่อก่อนนะ ส่วนตัวผมมองว่าเลน carry นี่ meta patch ปัจจุบันนะฮายามันแพ้เกือบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อแวนเอยโจ๊กเอยหรือว่าไวโอเอยอะไรประมาณเนี้ยซึ่ง ฮายา trade ไม่ค่อยชนะนะครับ ต้นเกมก็ต้องรอไป late game อย่างเดียวอะ นั่นแหละก็เลยทำให้ตัวมันแล drop ๆลงไปบ้างนะ โอเค creep ชนแล้วนะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวผมรอไวโอเคลียร์ก่อนนะ รอเขากิ้ง ยังไง เฮ้ย ใจแข็งมากไม่ยอมจ่ายกงจ่ายเออ จ่ายสักที แต่จ่ายมากิ้งผมนี้ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ มาดีแล้วเราสวน อย่าไปกลัวนะครับไวโอกิ้งเราต้องปาดาวใส่นะ เออ นี่มันต้องงี้ครับ ถ้าเรายิ่งไปกลัวแล้วเขาจะได้ใจนะเพื่อน จะทำให้เขากดเลนเราได้ง่ายขึ้นครับ เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้เทนเกือบ stun ได้นะครับ ตรงนี้แล้วไถไปก่อน ไวโอหลบได้ flick ตบไปทีนึงแล้วผมปาดาวกระจายใส่เก็บไวโอไปตรงนี้โอมายังคงมีชีวิตรอด เทนยังไงเพื่อน โอเค skill น่าจะ cooldown นะ เข้าใจเขาได้ครับ เฮ้ย เอาดี ผมหมดว่ะเพื่อนถอยก่อนได้มั้ยอันนี้ผมติ๊กผิดนะ ผมจะกดให้ถอย แต่ว่าเทนเขาจะสั่งลุยอ่ะ อ๋อซิลฟาร์มเสร็จพอดีนะครับ โอเค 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 ลุยได้ ลุยได้
An ally has been defeated.
เฮ้ย เทน ไปแล้ว ตามเขาไปทัน โอเค ได้อยู่ ตรงนี้ปาเรากระจายมาจิ๊ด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 สวย เก็บโอมาไปได้ เทนยังคงยืนค้ำอยู่ โอ้เทนนี่อึดมากนะครับ ยืนค้ำซิลปาดไปฟรี สวย ได้ไวโอไปนะ โหแล้วเจอหน้าไม่ได้เลยตัวนี้ เอาค้อนเคาะหน้าสั่นเลยนะครับ โอเค เทนมา เฮ้ย เอาดีเทน โอ้เทนนี่ผมนี่ก็บูจัดเลยนะ ใจเย็นเพื่อน บางทีเราก็ไม่พร้อม นายไหวแต่เราไม่ไหวไง โทษที โทษที ตรงนี้ถ้าเทนมี flick ดันกลับมาได้นี่สวยเลยนะครับ มากันก็มาปิดด้วยนะ โอเค เทนถ่ายไปเพื่อน เดี๋ยวตีบ้านให้ จิ้ว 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 เฮ้ย ตุ้ม เอ็กคาลิเบอร์นะครับเมื่อกี้ ผมไม่รู้ ผมไม่สน ผมตีบ้านก่อน โอเค สวย ได้บ้านแล้วเพื่อน โอ้โห แล้วเทนไปคิวโอมา มันจะเดือดไปไหมอะ แล้วล่าสุดนี่คือ อ๋อ นึกว่าจะไปไล่ลอเลี้ยวต่อ อ๋อ แล้วไปจริง โอเค ผมต้องรีบไปเติมแล้ว ถ้า ถ้าจะเอานะ ชอบดีว่ะ โรมมิ่งสั่งลุยแบบนี้นะครับ ดีดีดี ผมไม่ตามต่อแล้ว เดี๋ยวตีป้อมล่างให้เพื่อนก่อนแล้วกันนะ เอาชัวร์ครับ เฮ้ย บวกกันแล้วใน minimap เหมือนจะไล่ล่าไอ้หน้าหนอนอยู่ ดวงนะครับ หนีไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้ kill ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ป้อมล่างนะ จะต่อไหมล่ะ โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวผมเอามังกรให้เพื่อนหน่อยดีกว่า เดี๋ยวให้ซิลเขาตีกลางไปแล้วกันเนาะ น่าจะไม่มีใครมาขัดขวางนะครับ โอเค มีว่ะ มีลอเรียวกับโอมา คิดถูกป่าวะ ผมแยกมาตีมังกรอะ อืม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปเอาทีหลังก็ได้เพื่อน โอเค สวย แล้วลูกพี่ผมสั่งลุยอีกแล้ว ลูกพี่เทนยังไง รอดหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ไถหนีออกมาได้ สวย โอเค เทนปลอดภัยครับ ตรงนี้ขอสวนโอมาหน่อยแล้วกัน มาดิ มาดิ แล้วตีใส่ สวย เก็บโอมาไปได้หนึ่งตัวนะครับ เฮ้ย damage แล้วก็ใช่เล่นนะ ผมว่าเอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่อง เฮ้ย ดวงมันจะมาไอ้นี่ว่ะ โอเค ดวงได้ฟ้าไปนะครับ ขโมย buff ฟ้าไม่สำเร็จแต่ว่าแลกป้อมกลางมาเนาะ แล้วก็เสียป้อมบน ยังมองว่าคุ้มอยู่นะครับ ป้อมกลางยังไงก็ดีกว่าป้อมบนนะ คือถ้าเราได้กลางมามันก็จะได้พื้นที่เล่นเยอะขึ้นเนาะ อันนี้บอกไว้เผื่อเพื่อนๆคนไหนไม่รู้นะครับ ไปครับ ตัดภาพมาช็อตเอามังกรเลยแล้วกันนะตรงนี้ สวยเก็บ Holy Light ไปได้ แต่ว่าทางด้านของเทนเอาอีกแล้วนะครับ ผมต้องรีบไปเติมลูกพี่ผมแล้ว ไม่งั้นเขาจะอยู่แบบอยู่คนเดียวอยู่ลำพังหว่าเวแน่นอน มาดิ ไม่ตายสักตัว โอเคได้อยู่ครับ ตรงนี้ปาดาวกระจายเก็บโอมาไปได้แล้วเทนไถสวย เอาจัดว่ะ นี่ support หรือ assassin ครับผม งงไปหมดแล้วเนี่ย แล้วจะใส่แล้วเลี้ยวต่อให้ด้วย โอ้โห บูจัดไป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 สุดไปสุดไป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 เออไป เดี๋ยวได้นอนบ่อตรงนี้ <laughs> โอเคได้อยู่นะครับ ดีว่าเราเกมนำจัดนะ แล้วก็เอาแมงกุกจีไปทอกกิ้งได้อีกหนึ่ง เก็บล่วงไปไล่นะ มูราดเข้ามาปังแล้วยังไงจังหวะนี้ โอ้โหเทนไถสวนกระแสกลับไปหาเงาแต่ว่ามูราดจุกหลบมา หนีไปที่เลนล่าง ตรงนี้ซิลพยายามจะโดดเข้าไปสับแล้วมูราดสับสวนเหมือนกัน โอเค แล้วตรงนี้กลายเป็นผมที่ได้คิวไปซะงั้น ซิลบอกอะไรวะ เฮ้ยทำไรวัยรุ่น โอ้โห flicker มาจะทุบนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นเรียวมาจุกหลบไปได้อย่างว่องไว แล้วตรงนี้ผมก็หนีไปเติมเลือดได้สำเร็จนะ ตัดภาพมาตรง buff แดงฝั่งเขาหน่อยแล้วกันครับ กับคู่หูคู่ฮาโอเมนกับด้วงน้อยนะครับ โอเค ตรงนี้ปาดาวกระจายเก็บโอมาไปได้ แล้วแล้วเทนจะไปไล่รอเลี้ยวให้อีกแล้ว โอ้โห ใจเย็นเพื่อน โอเค ตรงนี้เราคุ้มแล้วนะครับ ได้เขามาเนาะ เปิด Dark Slayer ต่อไปเลยแล้วกัน ไม่มีใครมาแย่งได้แน่นอนครับ เกมนำขนาดนี้เราจะเดินไปไหนก็ไม่ผิดนะ แต่บางทีเดินระวังหน่อยก็ดี อาจจะโดนทีมเขาดัก stun ได้นะครับ สังเกตว่าโอมาตานี้นี่ชอบดักพุ่มมา stun แบบช็อตเซอร์ไพรส์นะ ต้องคอยระวังเขาไว้ดีๆครับ เลนล่างเรียวมาคุงก็โดนเสิร์ฟแล้ว น่าจะโดนสามลุมหนึ่งนะซิล blink มาไวโอ flick หนีแล้วตรงนี้ผม ulti ไป flick ตามบอกเลยว่าไม่รอดนะครับสอง ulti ประเคนให้เธอคนเดียวไวโอเรต โอเค เอ่อมากันกาเหมือนเขาอยากจะได้ฟ้าทีมตรงข้ามนะ ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าโอมานะครับ เจ้าถิ่นมาแล้ว ระวังด้วยนะเพี้ยนโอ้โหแล้วทีมผมลึกจัดตรงนี้มันกล้าไม่น่ารอดหรือเปล่ายังไงยังไงยังไงโอเคหุย รอดแล้วแถมได้คิวเอาไม่รอดแล้วนะครับโอเค ตรงนี้ผมเก็บล้อเลี้ยวไปได้แล้วตามต่อด้วยด้วยตามต่อไหมสรุปว่าตามต่อไหมเออตามต่อนะครับ เก็บมูลาดไปได้มาไอ้ด้วงไอ้แมงกุกกี้เอ็งจะหนีไปไหนเฮ้ยไม่โดดหนีแต่โดดสวนใจทำด้วยอะไรนะครับ เอาเรื่องว่ะและช็อตนี้ก็เป็นทีมผมนะที่เก็บทีมเขาไปได้มากกว่านะครับ ไปไปถอนถอนถอนป่าทีมเขาให้หมดนะอย่าให้ทีมเขาได้ฟาร์มครับเดี๋ยวเขาจะมีเงิน ตอนนี้เหลือไวโออยู่หน่วยสุดท้ายนะไม่รู้ว่าจะจบได้หรือเปล่าก็ต้องลองยัดดูก่อนแหละ เราจำนวนคนมากกว่าจังหวะนี้เลียวมาโอ้โหสวยเก็บไวโอมาได้ครับ แต่ทีมเขาก็เกิดมากันบ้านทันนะน่าเสียดายมากครับเฮ้ยโอมามาดิจิ้ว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 อุ้ยอุ้ยจิ้ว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 สวยตรงนี้เก็บโอมาไปได้หนึ่งแล้วเทนไถเข้าไปครับเฮ้ย ผมว่าเราควรพอเพื่อนโอ้โหโดนปาดจะตาย โอเคโอเคยังไงดีวะถอยมาก่อนเพื่อนใจเย็วๆใจเย็วๆโอเคเดี๋ยวตีตรงนี้ก่อนครับอะเฉย ทำไมไม่กลับบ้านเดือนแรก โหดวงโผล่มาเซอร์ไพรส์มากนะครับช็อตเมื่อกี้ถึงกับต้องมอบกันไปเลยทีเดียวเชียวอ่ะตัดภาพมาช็อตเอา Dark เลยแล้วกันนะไปทีมเขาไม่น่าอยู่นะครับโอ้โห มันกุกกี้ตัวโตโต แล้วผมกูได้บิดสวนด้วยเมื่อกี้ ผมคิดว่าตัวเองจะไม่น่าจะรอดแล้วมั้งเออก็เลยสวนไปเลยสรุปว่าก็ <laughs> ถ้าถ้าเอาติหนีออกมาน่าจะรอดครับเมื่อกี้โอเคความหวังสุดท้ายอยู่ที่เพื่อนๆแล้วนะครับมาดูกันว่าจะช่วยกัน เอาชนะไฟนี้มาได้หรือเปล่าตรงนี้แมนก้าโดน stun ไปหนึ่งทีจากด้านโอมาไถไปก่อนแต่ว่ามูลาเขาเติม damage ซิลปาดาบไปโอมารู้ตัวว่าเจ็บครับแต่ว่าตรงนี้หูเรียวมาก็ไม่รอดจากนิ้วมือรอเลี้ยวนะ late game อันตรายมากครับทีมผมเริ่มสูญเสียกันทีละคนสองคนไม่รอดนะครับรอเลี้ยวลำยับมาก late game สรุปว่าทีมผมก็เจ๊งนะแล้วก็โดนทีมเขาสอย Dark Slayer เอ้ยสอย God Slayer ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เจ๊ง มา มาดูกันว่าผมจะสามารถรับ God Slayer ทีมเขาได้หรือเปล่านะ ตอนนี้รู้สึก ท้อเหลือเกินทำไมมันเกมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยมันเป็นที่ผมแบบไปตายสองตัวป่าวะเอออันนี้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็นั่นแหละ ต้องมารอดูกันว่าเราจะกันได้หรือเปล่านะ โอเคเฮ้ยมูลาดได้ปะ อืมไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัด creep เลนล่างก่อนครับ ตรงนี้มูลาดก็พยายามมา Dimension Slash ปาดไปนะ แต่ว่าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ หรือว่าไม่โดนก็ไม่รู้ เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้เราเคลียร์นอกป้อมได้อยู่นะครับ ตัวผมมันปาดาวกระจายเคลียร์ได้อยู่ แต่ภาวนาว่าอย่าให้เพื่อนไปตายแค่นั้นแหละ โอ้โหเทนสายบู๊อีกแล้วไม่น่ารอดมั้งดูจากทรงสวย โอมาเก็บเทนมาแล้ว ตรงนี้ยังไง เคลียร์ God Slayer ได้ครับ แต่ว่า หลักๆเลยคือล้อเลี้ยวล้อเลี้ยวโกงมากตอนนี้ ไม่ไม่มีใครไหวอะทีมผมไม่มีใครไหวกับล้อเลี้ยวอะเออ เอาไงดีเพื่อนจิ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 
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมันเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว เราจะเอายังไงกันดี เออมากันไม่รอด น่าจะเห็นอนาคตแล้วว่ะ ถ้ามาทรงเนี้ยผมว่านะ รอดรอดยากมากครับ โอเค เก็บโอมาไปได้แต่ว่า มัวแต่ไฟไม่ได้ดูป้อมก็เรียบร้อยนะบ้านบึ้ม โอ้โหแพ้เฉยเลยตานี้ ต้นเกมอุตส่าห์มาทรงดีๆนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็ทำเต็มที่แล้วเนาะ ไปดูผลงานกันดีกว่าว่าตานี้ฮายางผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปกันเลย let's go ฟริง เอ็ม วี พี ทีมแพ้จะได้รับดาวชดเชย โห ค่อยชื่นใจหน่อยว่ะ อย่างนี้ โอเคครับ ดาวไม่ดาวไม่ลดก็ฝันดีครับวัยรุ่นสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บุยบุย